ชีวิตของเราในแต่ละวันล้วนต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองรวมถึงบรรดาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนเช้าแวะกด ATM เป็นค่ารถก่อนไปทำงาน พักเที่ยงแวะไปฝากเงินที่ธนาคารเย็นแวะใช้บัตรเครดิตรูดช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านถึงสิ้นเดือนเงินเดือนออกก็ต้องโอนเงินไปให้แม่กับจ่ายบรรดาใบแจ้งหนี้สารพัด พอคิดจะซื้อรถสักคันหรือจะซ่อมบ้านก็ต้องมองหาแหล่งเงินกู้แวะเข้าธนาคารเพื่อเปิดบัญชีฝากประจำแต่กลับเจอบรรดาผลิตภัณฑ์เพื่อการออมเงินมากมายก่ายกองที่ล้วนมีรายละเอียดซับซ้อนยุ่งยากชวนให้งงไปหมดดังนั้นในยุคปัจจุบันที่บริการทางการเงินมีความหลากหลายซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะควรติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเงินและเรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิต่างๆโดยทุกครั้งที่เราใช้บริการทางการเงินเรามีสิทธิขั้นพื้นฐานที่สถาบันการเงินจะต้องปฏิบัติต่อเราอย่างเหมาะสมดังนี้ 1. สิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินจะต้องอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างถูกต้องครบถ้วนยกตัวอย่างเช่นถ้าเราไปทำธุรกรรมกับธนาคารแล้วได้รับการแนะนำหรือเสนอขายผลิตภัณฑ์ด้านหลักทรัพย์หรือการประกันภัยเจ้าหน้าที่ต้องอธิบายเงื่อนไขและรายละเอียดอย่างชัดเจนว่าไม่ใช่การฝากเงินโดยธนาคารจะต้องแยกขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกจากเคาน์เตอร์ให้บริการรับฝากถอนตามปกติและต้องทำในเวลาที่เหมาะสมไม่ก่อความรำคาญและเปิดโอกาสให้เราปฏิเสธการเสนอขายได้ 2. สิทธิที่จะเลือกใช้บริการได้อย่างอิสระ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเงินเราย่อมมีสิทธิเลือกใช้บริการทางการเงินที่เราต้องการจริงๆเท่านั้นเช่น การบอกให้ทำบัตรเดบิตหรือบัตร ATM เมื่อเปิดบัญชีเงินฝากถ้าเราไม่อยากทำเรามีสิทธิปฏิเสธได้โดยอิสระ หรือหากเป็นการขอสินเชื่อที่สถาบันการเงินอาจกำหนดให้ต้องทำประกันวินาศภัยเช่นสินเชื่อบ้านเช่าซื้อรถยนต์สถาบันการเงินสามารถเสนอรายชื่อบริษัทประกันภัยได้แต่ไม่สามารถบังคับให้เราทำประกันภัยกับบริษัทที่กำหนดได้ 3. สิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรม ถ้าพบเห็นหรือสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ของสถาบันการเงินปฏิบัติไม่ถูกต้องเช่นให้ข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วนบังคับขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินเราสามารถร้องเรียนกับหน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนของสถาบันการเงินนั้นแต่หากยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเท่าที่ควรสามารถติดต่อมาที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือองค์กรที่กำกับดูแลผลิตภัณฑ์นั้นๆได้ 4. สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาชดเชยหากเกิดความเสียหาย เรามีสิทธิที่จะได้รับการชดเชยตามความเหมาะสมในกรณีที่เป็นความบกพร่องของสถาบันการเงิน เช่น เจ้าหน้าที่ทุจริตขโมยเงินจากบัญชีเรา หรือระบบไม่ตัดเงินทำให้มีหนี้ค้างชำระ ทั้งหมดนี้คือสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ใช้บริการทางการเงินที่ควรรู้ ซึ่งสถาบันการเงินจะต้องแจ้งเงื่อนไขของบริการทางการเงินต่างๆ ให้ผู้ใช้บริการได้รับทราบอย่างละเอียดครบถ้วน ข้อมูลเหล่านี้หากเราไม่สนใจให้ดี ก็อาจสับสนจนเกิดความเข้าใจผิดได้ ดังนั้น นอกจากสิทธิที่ได้รับความคุ้มครองในฐานะผู้ใช้บริการทางการเงินแล้ว เราก็มีหน้าที่ที่ควรต้องปฏิบัติเช่นกัน เริ่มจากเราต้องรู้จักวางแผนทางการเงินของเราเอง เพื่อจะได้จัดการกับรายรับรายจ่ายได้อย่างเหมาะสม ก่อนที่จะสมัครใช้บริการหรือลงนามในหนังสือสัญญาที่เกี่ยวข้องกับบริการทางการเงินทุกประเภท เราต้องอ่าน ศึกษา และทำความเข้าใจรายละเอียดและเงื่อนไขการให้บริการ หากมีข้อสงสัยใด ๆ ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่ทันที ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารที่ได้รับจากสถาบันการเงินอยู่เสมอ เช่น ใบแจ้งหนี้ ใบแจ้งข้อมูล ใบเสร็จรับเงิน และเก็บไว้เป็นหลักฐาน รวมถึงหมั่นศึกษาข้อมูล และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับบริการและภัยทางการเงิน เพื่อป้องกันการถูกหลอก หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ และเนื่องจากมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา เราจึงควรเปรียบเทียบให้ถี่ถ้วน ก่อนที่จะเลือกใช้บริการทุกครั้ง เพื่อให้ได้บริการที่ดีและเหมาะสมที่สุดให้กับตัวเราได้ หากจำเป็นต้องขอสินเชื่อ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ควรประเมินความสามารถในการชำระหนี้คืนอย่างรอบคอบ และศึกษาข้อมูลเพื่อเลือกสินเชื่อให้เหมาะสมกับความต้องการ หากมีข้อสงสัยว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการใช้บริการทางการเงิน อย่ากลัวหรือลังเลที่จะติดต่อมายัง ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหรือศคง.ทางโทรศัพท์ที่หมายเลข 12 13